สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็ผมเซลต้องนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีผู้จัดการนะครับ แล้วก็น้องทีมงานน้องทรายนะครับ แล้วก็น้องออมสินเป็นตากล้องนะครับเหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะเอาตัวของเจ้า เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ ที่เปิดตัวใหม่ไปลองสมรรถนะเบื้องต้นกัน แล้วก็เดี๋ยว ระยะทางขับไปเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆว่าอัตราการเร่งเป็นยังไงออกตัวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อย่างที่ต้นคลิปแจ้งไปนะครับ ว่าเราจะเอาตัวของ เอ่อเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ ชื่อเรียก สองจุดสอง ว่าอะไรนะครับคุณออม
แม็กฟอร์ด
Max Force ใช่ไหมเครื่องยนต์ตัวของ Max Force นะครับ ออกมาลอง test นะครับ การใช้งานของตัวรถเครื่องยนต์นะครับ ระบบการตอบสนองเรื่องของเกียร์อัตโนมัติตัวใหม่ที่เป็น แปด สปีดนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมาลองกับถนนจริงนะครับ
หืม
อ่า วันนี้เราจะไปที่อยุธยากัน นะครับ ก็ขับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ จากจากโชว์รูมเราเนี่ยไปอยุธยาเนี่ยก็อยู่ประมาณ สามสิบ ถึง สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ก็น่าจะ รู้นะครับว่าการใช้งานเนี่ยครับรถเยอะๆแบบนี้เป็นยังไงกับการทำความเร็วว่ายังไง แต่อย่างน้อยนะครับ ยังไงเราก็ ขับตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ จะไม่จะไม่ฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ ก็จะวิ่งไปกันไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เบื้องต้นที่ออกมานะครับ สิ่งแรกเลยที่สัมผัสได้นะครับ ก็จะเป็นตัวของอัตราการเร่ง ออกตัว นะครับเร่งแซง นะครับแต่ก่อนที่เป็น หนึ่งจุดเก้า การออกตัวอาจจะมีล้อรอบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ สองจุดสอง ได้แก้ไขมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเบื้องต้นนะครับ ที่ขับออกมาก็รู้สึกว่า โอเคนะครับ ในกระบะ สี่ ประตูนะครับ แล้วก็ตัวของ มิว เอ็กซ์ เนี่ยยังไงเดี๋ยวต้องไปลองกันอีกทีหนึ่งว่าตัวของ มิว เอ็กซ์ สองจุดสอง ที่ body ใหญ่กว่าตัวของ สี่ ประตูเนี่ย ความรู้สึกมันจะเป็นแบบไหน นะครับ อันนี้เราผมขอลองเร่งแซงนิดนึง อ่า รู้สึกได้เลยว่า ว่าการตอบสนองเครื่องยนต์นะครับ ระบบเกียร์ตัวแปดสปีดเนี่ยโอเคเลย นิ่มนวลนะครับ การต่อเกียร์โอเค นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เนี่ยครับเกียร์แปดพอดีเลย เกียร์แปดแล้ว นะครับความเร็วที่ผมขับอยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดสิบ นะครับ อ่าสังเกตนะครับว่าตัวของรอบเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที นะครับ สิ่งนี้เลยนะครับทำให้การประหยัดน้ำมันของอีซูซุเราเนี่ยได้ผลกับยี่ห้ออื่นนะครับ ที่เขาบอกว่า เครื่องใหญ่ขึ้น นะครับ แรงม้าเพิ่มขึ้นแรงบิดเพิ่มขึ้นเนี่ยทำไมถึงประหยัดน้ำมันกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ตรงนี้เลยครับ เพราะว่าระบบเรื่องของการ ทดเกียร์แบบใหม่เนี่ย โอเคเลย นะครับ ห้องโดยสารกับ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเท่าเท่ากันนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไร นะครับ ก็พวกห้องโดยสารพวก ระบบ เอ ดี เอ เอส อะไรพวกนี้ครับ สำหรับรุ่น Highlander เกรด M เนี่ยก็ยังมีมาเหมือนเดิม Paddle Shift มีมาเหมือนเดิมนะครับ แต่เกียร์เพิ่มขึ้น เนาะ แต่ประหยัดมันกว่าเดิมไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งท้ายคลิปอีกทีนึง โอ้โหไม่เสียไม่ทันผู้จัดการ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ตำแหน่งเกียร์แปดของรถเกียร์ออโต้นะครับความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับรอบเครื่องยนต์อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ห้าร้อย รอบต่อนาที นะครับความเร็วหนึ่งร้อย ก็ถือว่าโอเคนะ อ่ะ พลัง สองจุดสอง เราครับวันนี้ ก็คือวันนี้นะครับจุดแรกที่เรามาแวะกันนะครับก็จะเป็นตัวของร้านก๋วยเตี๋ยวลวกปากที่อยุธยานะครับยังไงฝากร้านเขาด้วยนะบรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็ตัวของ สองจุดสอง เรานะครับมาถึงที่หมายจุดแรกก่อนนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราพาไปอีกว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับ เครื่องยนต์วิ่งมาจากโชว์รูมประมาณสามสิบโลหน่อยๆแล้ว เร่งดีมากเลยบอกเลยครับ สองจุดสอง เราอ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อย เป็นไงกันบ้าง ขุมกำลังเครื่องยนต์เรานะครับไปได้ทุกที่จริงๆนะครับก็วันนี้พักจุดแรกก่อนครับรับประทานอาหารกันก่อน นะครับ ตัวนี้ อ่า นะครับ ก็เดี๋ยว ที่แรกแวะทานข้าวกองทัพเดินท้องนะครับอย่าลืมนะครับฝาก สองจุดสอง เราไว้ด้วยนะตัวนี้ ไป เดี๋ยวเข้าเดินเข้าไปดูร้านเขานิดนึงนะครับ ขออนุญาตทางร้านเขาไว้แล้ว อ่ะ นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ลวกปากริมคลองนะครับยังไงฝากฝากเลยเลยครับถ้าเกิดว่ามาเนี่ย search ขึ้นเลยไหม ลวกปากริมคลองขึ้นเลยนะครับยังไงฝากอุดหนุนร้านด้วยนะร้านบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเชิญครับ
จะมาถ้วยไหม ถ้วยไหม
รถอีซูซุเป็นรถที่ขับสบายนะครับผู้หญิงใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแม่รับส่งลูกอะไรเงี้ย จริงๆรถกระบะตอนนี้อเนกประสงค์มากนะครับ เรื่องของเครื่องยนต์ก็เงียบนะครับห้องโดยสารก็กว้างนะครับ ด้านหลังก็สามารถขนสัมภาระได้นะรถพวกรถเก๋งรถ อ่า เอส ยู วี อะไรเงี้ยคนเยอะกว่านะครับ feeling การขับขี่ผมว่าชั่วโมงนี้นะครับรถกระบะเนี่ยพัฒนาไปเยอะมาก
เออนุ่มอ่ะข้างหลังรู้สึกว่า
นะครับ
นุ่มอะนุ่มนุ่มนุ่มเลยเหมือนรถนุ่มเหมือนรถ
ใช่
ใช่
เก๋งเลยอ่ะ
เหมือนช่วงล่างเขาดีขึ้นหรือเปล่า
นะครับ อ่า
ดีขึ้น
แล้วก็เรื่องของความเย็นเรื่องของแอร์นะครับมีแอร์หลัง ด้วยนะครับตัวนี้รถปิกอัพ
อีกสามร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อ่ะเหลืออีกสามร้อยเมตรแล้วครับ จี พี เอส แจ้งมานะครับ วันนี้จะขอพรพระขอจองรถสามคันนะครับระหว่างรีวิว นะครับสนใจก็ติดต่อกันมานะครับเซลต้องนะครับ ขออนุญาตเดี๋ยวตรงนี้ได้ไหม วันนี้เราก็ถึงวัด แรงนะครับจุดที่สองกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง จุดที่สองไป ดูกัน สอง จุดสอง ลุยครับ อันนี้ผมต้องซื้อดอกไม้จากตรงนี้ไปไหมครับต้องเท่าไหร่ครับจุดเท่าไหร่ อ่าหนึ่งกรัมว่าก่อน จ้ะ อ่าวันนี้นะครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่กับ อ่าไหว้แม่แม่หยัว นะครับ ก็วันนี้นะครับเราได้เจอดาราอีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นคุณอ้ำอภิชาตินะครับตัวจริงหล่อมาก ผมนี่อยากจะเดินเข้าไปถ่ายรูปด้วยเลยเดี๋ยวให้ตากล้องแพนมาให้ดูนิดนึง นะครับ วันนี้นะครับสถานที่สองเราก็ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายนะครับเพราะเราเจอดาราหนึ่งท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่สถานที่สองเนี่ยคือวัด และ วัดแหลงนะครับ ก็มาไหว้แม่หยัวเรียบร้อยนะครับขอพรกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ลืมครับก็ขอพรฝากแฟนเพจของเราอีซูซุนครหลวงทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ก็ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับเพื่อเป็นการจอดจอด รถนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศในเมืองอยุธยาอีกสักนิดนึงนะครับไปเดี๋ยวเราไปสถานที่ที่สามกันนะครับไป ก็นะครับทดสอบนะครับตอนนี้นะครับตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ตัวใหม่ของเราเนี่ยวิ่งดีนะครับ ประหยัดน้ำมันประหยัดจริงครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมเฉลี่ยดูประมาณสิบหกโลลิตรนะครับความเร็วอยู่ประมาณแปดสิบนะครับเพราะว่าผมเร่งจังหวะเร่งเร่งแค่หนึ่งร้อยยี่สิบประมาณแป๊บเดียวไม่ไม่ไม่ได้เร่งเป็นช่วงยาวนะครับแล้วขับ ขับมาจับเอเวอเรสอยู่ประมาณสิบหกกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งประหยัดน้ำมันกว่าเดิมกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับแล้วก็อัตราเร่งแซงนะครับออกตัวดีนะครับก็วันนี้นะครับ ก็จะมาปิดคลิปกันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสั้นๆเนาะ ชมรถ นะครับ เต็มๆนะครับ ได้เลย
เอ้ยเป็นไงคะ
ถ่ายรูปพร้อมพร้อมถ่าย
ขอดูขอดูเวลาหน่อย
พร้อมถ่ายรูปพี่ต้องไว้ป่ะ
หลังจากที่
ที่พี่ต้องไหว้อ่ะ
สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ ตอนนี้ก็สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีหลังจากที่เราไปศาล แม่หยัว
สารแม่อยู่อะครับ ก็ตามคำพูดตามคำสมพรปากเลยครับ อยู่ๆลูกค้าก็โอนไปจองครับ ใช่ครับ อ่าแล้วแล้วพี่ลูกค้าลูกค้าจะเข้ามากี่โมงครับ ผมได้นัดของอ่าไฟแนนซ์ไว้ให้ครับว่า ว่าให้มารอเซ็นเอกสารลูกค้าครับเซ็นสัญญา ผมแจ้งไว้นะครับ ลูกค้าเตรียมเอกสารมาเซ็นไฟแนนซ์ได้เลยนะครับวันเสาร์ ได้ครับแล้วก็